เสิร์ฟหลังเท้ามากระดงเลเปิดอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ โอ้โหดูเสียงผู้ชมสิครับ ทบเสิร์ฟของ Min Thar Gyi เปิดหลังเท้าซ้ายครับชงห่าง ชงห่าง เดียวเปิด Min Thar Gyi เสิร์ฟ ปักทบเปิดซ้ายชงขวาสวยครับเดี่ยวสแกงามติดเดียวเฮ้ย ชงเข้าตัว ชงเข้าตัว ทบเสิร์ฟกระดงเลเปิดได้สวยครับ ชงอย่างนี้จะเหลือ อย่างนี้จะเหลือ ครับปักทบเสิร์ฟ Min Thar Gyi ก้มเบิร์นหัวได้สวยครับ ปักทบเสิร์ฟ Min Thar Gyi เปิดสบายครับ ปักทบเสิร์ฟ2-3 Min Thar Gyi เปิดหลังเท้าได้ครับชงอย่างนี้จะเหลือ ชงอย่างนี้จะเหลือ เป็นทางด้านเจ้าปักทบเสิร์ฟ ทวีออก กระดกเลชงสวย Min Thar Gyi เสิร์ฟ Min Thar Gyi เสิร์ฟ กระดงเลเปิดสวย อย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหาครับ โอ้โหยั่วจริงๆครับ Min Thar Gyi ครับ Min Thar Gyi เปิด ผมได้สวยผมได้สวย เตะดีมากครับ ปักทบเสิร์ฟ กระดงเลเปิดได้สวยอย่างนี้จะเหลือแล้วครับอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ ปักทบเสิร์ฟ เสิร์ฟยอดครับกระดงเลเปิด ชงได้สวย สวย เต็มข้อครับ ยอดครับเดี่ยวสแกนงามเปิดได้สวย เดี่ยวสแกนงาม ขออีกทีโอ้โห Min Thar Gyi เสิร์ฟ เดี่ยวยังเปิดได้ครับ ห่างครับ ปักทบเสิร์ฟ กระดงเลเปิดสวยครับ